สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูป๊อป
สวัสดีค่ะคุณครูตาล
เอ๊ะครูตาลเห็นบรรยากาศรอบๆโรงเรียนอนุบาลบุญเกื้อวิทยา วันนี้โรงเรียนอนุบาลบุญเกื้อวิทยาของเรา มีกิจกรรมอะไรกันคะครูป๊อป
ค่ะ เนื่องจากใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้ว ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ข้ามเดือน 12 เพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคา ทางโรงเรียนของเราจึงได้มีการจัดกิจกรรมวันลอยกระทงค่ะครูตาล
ว่าแต่ว่าโรงเรียนของเราจัดกิจกรรมวันลอยกระทง มีอะไรกันบ้างอะครับคะครูป๊อป
ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ประวัติวันลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงนั้นมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยมีความเชื่อหลายอย่าง เช่น เชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาต่อพระแม่คงคา เป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทเป็นต้น วันลอยกระทงจะตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี หรืออยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน อันเป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำลำคลองขึ้นสูง และเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง ในสมัยก่อนนั้น พิธีลอยกระทงจะเป็นการลอยโคม โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้ทรงสันนิษฐานว่า พิธีลอยกระทงเป็นพิธีของพราหมณ์ จัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าสามองค์ คือ พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้นำพระพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้อง จึงมีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วง จะคิดค้นประดิษฐ์กระทงดอกบัวขึ้น เป็นคนแรกแทนการลอยโคม เมื่อสมเด็จพระร่วงเจ้าได้เสด็จทางชลมารคทอดพระเนตรกระทงของนางนพมาศก็ทรงพอพระราชหฤทัย จึงโปรดให้ถือเป็นเยี่ยงอย่างและให้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปี ในปัจจุบัน การจัดกิจกรรมวันลอยกระทงมีอย่างหลากหลาย เช่น การประกวดนางนพมาศ การจัดขบวนแห่กระทง และการประดิษฐ์กระทง เป็นต้น สำหรับกิจกรรมการประดิษฐ์กระทงนั้น ทางคณะครู โรงเรียนอนุบาลบุญเกื้อวิทยา ได้จัดทำกระทงอย่างหลากหลายรูปแบบ เช่น กระทงจากต้นกล้วย จากผลไม้ จากก้านกล้วย ซึ่งเด็กๆสามารถนำวัสดุจากธรรมชาติ มาประยุกต์ใช้ในการทำกระทง ไม่ควรนำพลาสติก หรือโฟม มาทำเป็นกระทงนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และแม่น้ำลำคลองของเราค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
หลังจากที่เราได้เรียนรู้ความเป็นมาของวันลอยกระทงกันไปแล้ว วันนี้ครูตาและครูป๊อกมีกิจกรรมให้เด็กๆได้เข้าร่วมกันด้วยนะคะ ว่าแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนะคะครูป๊อก
ค่ะ กิจกรรมของเราก็คือ กิจกรรมการประดิษฐ์กระทงค่ะ โดยให้เด็กๆประดิษฐ์กระทงร่วมกับผู้ปกครอง แล้วถ่ายคลิปวิดีโอหรือภาพถ่าย ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ
ก่อนที่เด็กๆจะไปลอยกระทงนั้น เด็กๆ อย่าลืมสวมแมส เว้นระยะห่าง และล้างมือบ่อยๆ เพื่อรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ